ดีค่ะคลิปที่4เนาะพูดได้ไง อากาศดีแสงดีนะคะคุณสุมารับลมรับแสง แล้วก็โอเคเราพูดถึงผ้าฝ้ายที่โลนะคะ180 บาท ผ้าฝ้ายแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ ใส่ดีใส่นิ่มนะคะยิ่งใส่ยิ่งนิ่มนะเหมาะกับใส่หน้าหนาวนะ ซื้อผ้า180 บาทยังไม่ได้เดี๋ยวค่าตัดเลยนะคะ โอเค ตัวนี้เป็นไซส์338เนาะ ไซส์38เนี่ย ก็คือประมาณคุณสุ37 38 36พวกนี้ใส่ได้เลยนะคะใส่ได้เลยก็คือเท่าคุณสุใส่ เดี๋ยวว่ามีกี่ตัวนะคะ180 บาทก็ มีสีแดง สีแดง1ตัว สีดำ1ตัว สีฟ้า1ตัวเขียวขี้ม้า1ตัวโอวัลติน2ตัวแล้วก็ม่วง3ตัวนะคะโอเค รีบเอาเด้อ180 บาท <laughs> รีบเอา แล้วก็อ๋อสีขาวมีไซส์48 46อ๋อเพิ่มอีกตัวหนึ่ง นะคะ แล้วก็ ไซส์42สีดำตัวหนึ่ง แล้วก็ไซส์42สีแดงตัวหนึ่งโอเค ซื้อตามที่คุณสุมีนะคะของคุณสุโล180 บาท ทุกตัวนะคะตัวเดียวก็ขอค่าส่ง20 บาทนะคะถ้ามันเข้าตัวเกินนะคะนะ เป็นผ้าฝ้ายแท้เลย 100% ยิ่งใส่ยิ่งนิ่มนะซื้อไปให้ ฝากใครก็ซื้อนะคะคือคุณสุขายต่ำกว่าทุน <laughs> ก็เรียกต่ำกว่าทุนนะคะขาดทุนเพราะคุณซื้อมา220ใช่ไหม200 220ก็คุณสุก็มาบวก30ใช่ไหมคะขาย250ตอนนี้คุณสุขาย180ไง <laughs> นะคะแต่ขาย ในแค่มีเพราะเขาเลิกเย็บ คุณสุก็มีความรู้สึกว่าโอ้ผ้าก็ดีใส่ก็สบายคุณสุก็ชอบใส่ฮะไปไหนคุณสุจะหยิบมาใส่คุณสุชอบใส่สีน้ำตาลสีครีมเห็นไหมคะ สีน้ำตาลครีมสี กะปิเงี้ยคุณสุใส่บ่อย มันอุ่นไงฮะใส่แล้วก็อุ่นเลยอะไรเงี้ยใส่ครอบกับเสื้อข้างในเสื้อที่ข้างในอะไรเงี้ยมันดูเก๋ดูดีเหมาะกับวัยเรานะคะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วลูก ขายหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวคุยเรื่องธรรมะกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ250เพิ่งมาเมื่อวานดีไซน์ใหม่นะคะใครสนใจผ้าถุงอัดกาวลายแพรวาของคุณสุคุณสุอบแห้งเรียบร้อยนะคะ250เอาไปตัดอะไรก็ได้นะคะไปเย็บเป็น ส่งเป็นอะไรก็ได้มีทุกสีอะฮะ นะ อันนี้คุ้มค่ะอันนี้คุ้ม นะคะอันนี้ก็ต้องคุ้มเหมือนกัน200อันนี้ไม่ต้องตัดเสร็จนะให้ตะขอนะคะเอาให้ป้าแหม่ม นะคะ ก็คุยกันแบบชิวๆนะคะถ้าคุณสุไหวคุณสุก็จะทำอะไรคุณสุก็จะเป็นคนประมาณนี้นะคะคือ จะพูดอะไรให้ฟัง คือไม่มีใคร ทำอะไร ที่สำเร็จเรียบร้อย 100% แล้วค่อยตายไม่มีนะคะเราต้องทำเรื่อยๆนะคะ เราไหวอะไรเราก็ทำตอนนั้นนะคะอย่าไปว่า เดี๋ยวจะทำอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วฉันก็ถึงจะตายนะคะเตรียมนู่นเตรียมนี่ไม่มีทางค่ะไม่มีใครทำอะไร ให้สำเร็จแล้วตายไปนะคะเราต้อง ทำเรื่อยๆตามอัตภาพของแต่ละวันแต่ละขณะแต่ละช่วงนะคะ ขออนุญาต น้ำหมด พูดจนหมด อย่างคุณสุไหวคุณสุชอบพูดว่าถ้าเราไหว ก็ให้ทำตามลิมิตของเรา คือไม่ใช่ว่า เราหักโหมนะคะคุณสุจะรู้ตัวว่า ควรแค่ไหน พอแค่ไหนเพราะเราทำแค่ หน้าที่ เราไม่ได้ทำเกินหน้าที่ หน้าที่เราก็คือ มา present ของเรา งานของเราว่ามีอะไร คือไม่ได้เชิงว่า ต้องเป็นธุรกิจหรือว่าขาย เหมือนเราสูงบอกว่า สุมีนี่นะ ซื้อไหมคะ บอกว่าคุณสุไม่รู้ตอนไหนขายต้องจับประเด็นให้ได้ ตอนไหนคุยตอนไหนทำมาก็ต้องจับประเด็นเมื่อวานเพื่อนพี่สาวก็มาเยี่ยมขอบคุณขอบใจนะคะก็มา 4-5 ท่าน คือเขาก็เป็นห่วงเป็นใย นะคะคนกาฬสินธุ์เขาบอกว่าก็ซื่อๆนะคนอีสานเขาก็ซื่อๆ เขาบอกว่า คุณสุชอบพูดคำหนึ่งว่า ให้พูดความจริง ให้อยู่ซื่อๆซื่อๆก็คือเป็นคนจริงใจนะคะ ทำอะไรก็ซื่อๆเป็นคำพูดของคนโบราณนะคะ พระรุ่นเก่าๆก็จะบอกว่า ให้ซื่อๆซื่อๆก็คือจริงใจนั่นแหละค่ะ ถ้าเราจริงใจกับเขาเขาก็จริงใจกับเรา ให้อะไรก็สะท้อนสิ่งนั้นกลับมาปลูกอะไรก็ได้ผลสิ่งนั้นเหมือนกันนะคะเราชอบดอกไม้ปลูกดอกไม้ก็ได้ดมดอกไม้นะคะชอบผลไม้เราปลูกผลไม้เราก็ได้ผลไม้แต่ถ้าเราใส่ใจนะคะ เราเอาใจใส่เขาผลนั้นก็อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมดอกไม้ก็ดกงามแต่ถ้าเราปลูกเฉยๆล่ะ นะปลูกแค่ชอบมันก็ไม่งามนะเขาเรียกว่าใส่ใจนะเราใส่ใจ เรื่องเล็กๆน้อยๆกับบุคคล นะคะเอาใจเขามาใส่ใจเรา นะคะ ถ้าสิ่งที่มนุษย์ให้กันได้ก็คือความจริงใจนะคะ ธรรมะก็คือความจริงใช่ไหมคะความจริง ถ้าใคร เขามีทุกข์มาหาเรานะคะเราช่วยได้เราช่วยนะคะ อย่าปฏิเสธเขา เพราะว่าเขาทุกข์อยู่แล้วนะเขาทุกข์อยู่แล้วไม่ว่าจะทุกข์ทางกายทางใจ ถ้าเขามาหาเรา เราช่วยเขาก่อนนะคะอย่างต่ำเขาพูดให้เขามีความสุขหรือไม่ก็ฟังเขา <laughs> ฟังให้เขาพูดมา ด่าคนที่เขาเกลียดนะ มันอย่างงู้นมันอย่างนี้นะให้เขาด่ามาระบายมาอย่างต่ำเขาก็ได้ระบายเขาก็สบายใจนะคะเขาเลยก็คลายทุกข์ให้เขานะคะ แล้วเราก็ค่อยคุยกับเขา คุยเขาเข้าใจอะไรอย่างนี้นะคะใครมาดอกกันนิกาคุณสุบานเต็มร่วง ออกมา ไปนอกเรื่องอีกแล้วนะเห็นดอกไม้เต็ม นะคะ เราก็ประมาณนี้นะคะ เพราะเราเป็นมนุษย์ร่วมโลกที่ อะไรคะ เกิดแก่เจ็บตายร่วมกันวิบากเท่ากันนะคะคือไม่มีใครเหนือใครนะคะคนหมื่นล้านพันล้านก็ไม่เหนือเรานะคะ ไม่เหนือกันเลยนะคะ จบที่ตายเหมือนกันนะคะจะกินจะนอนภัตตาคารไหนจะกินที่ไหนก็ มีค่า เป็นศูนย์เหมือนกันกับเรานะคะอย่าไปมองคนว่าอุ้ย พระเจ้ารวย พระเจ้าอยู่เหนือเรา พระเจ้า ขี่เบนซ์ตาเดียวหรือว่าเป็นทำงานเป็นหมอเป็นด็อกเตอร์ตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นเป็นเปลือกมนุษย์นะคะ เป็นเปลือกเป็นกระพี คุณอยากเป็นกระพีเลยคะอยากเป็นเปลือกอะเมื่อเราเป็นแก่นแล้วเราไม่ต้องไปสนอะไรนะคะแก่นก็คือ จิตใจนะคะจิตใจที่เห็นธรรมก็คือแก่นแล้ว ถ้าเราถึงธรรมแล้วนะคะ สิ่งเปลือกพวกนี้ ไม่มีประโยชน์ ไม่มีค่านะคะ คนดูที่ศีลนะคะ ยกมือไหว้คนไหว้ที่ศีลนะคะอย่าไปไหว้ที่อายุนะคะ ไม่ใช่คน อายุ80 90เมาเป๋ด่า พูดจาหยาบคายแล้วก็พูดตัวไม่ดีไม่ได้นะคะไหว้คนต้องไหว้ที่ศีลยกมือไหว้ใครไหว้ที่ศีลที่เขามีศีลก็น่าเคารพนะคะถ้าศีลเนี่ยเราไหว้ทันทีนะคะถ้าศีลเนี่ยเราก็ใครผ่านก็สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเรา คือ เราดูคนอ่ะเขาบอกว่าให้วัดที่ศีลคนจะละเอียดหรือไม่ละเอียดดูที่ศีลนะคะดูที่ศีลห้า แล้วก็ ความละเอียดของมนุษย์เนี่ย มันบ่งบอกด้วย กายวาจาใจ คือวาจานี่ถ้า ยังหยาบอยู่ ยังด่าอยู่ ยังพูดคำหยาบหลุดออกมาแปลว่าเขายังไม่ละเอียดนะคะเขายังพัฒนาจิตไม่ละเอียดนะคะคบได้แต่อย่าเยอะ <laughs> คบแบบ ห่างๆนะคะคบแบบห่างๆรู้สึกก็ส่วนมากก็ คนก็ไม่ค่อยกล้ามาคบอยู่แล้วนะ <laughs> ส่วนมากต้องคนศีลใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณสุจะไม่มี พูดพวกไร้สาระอยู่แล้วเนาะ <laughs> คุยไม่เป็น เมื่อวานนี้เขามาเยี่ยม คุณสุคุยธรรมะขึ้นธรรมะประมาณสักชั่วโมงเขาบอกว่าเขาฟังธรรมะแล้ว เขาไม่ได้มาเยี่ยม <laughs> แล้วก็คุยเขาก็ชอบฟังน้องๆก็ชอบฟังนะคะเขาขายข้าวมันไก่ที่กาฬสินธุ์คุณสุก็คุยกับเขาเขายกมือไหว้เราเขานอบน้อมเรานะคะนอบน้อมเรามากนะคะ ก็เหมือนน้องตัดผ้านะคะหลานตัดผ้ามาเขาร้องไห้นะ <laughs> ก็เห็นคุณนาแล้วก็ร้องไห้ก็บอกว่า เหมือนเขาเป็นปิตินะคะ แทนที่เขาจะมาเยี่ยมแล้วเราเศร้า <laughs> เราพูดทำไมเขาฟัง <laughs> ว่าไม่เป็นไร ร้องไห้แล้วก็ว่าไม่เป็นไร <laughs> คนป่วยยิ้ม <laughs> คนป่วยหัวเราะนะคะถ้างั้นคุณสุก็พอแค่นี้เนาะก็ได้ทั้งสละแล้วก็ธรรมะแล้วก็ เสื้อผ้านะคะก็ถ้าคุณสุมานะคะเดี๋ยวแอดมินคือลูกชายเขาก็จะดูแลเรื่องแพ็คเรื่องอะไรนะคะตัวในหมดก็หมดเนาะใครมาก่อนก็เอาได้ก่อนเนาะธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ